สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นอะโวคาโดนะคะ พันธุ์ศูนย์สามสี่พันธุ์เวียดนามนะคะ ที่เป็นกระแสว่าเป็นอะโวคาโดพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุ์อะไร เป็นพันธุ์ไม่แท้นะคะ เป็นเขาหลอกขายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่มุมเกษตรปลูกเอาไว้นะคะ เทปพันแถบสีฟ้านะคะ แถบสีฟ้าแล้วก็ต้นนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่แตกยอดนะคะ แต่ว่าเขาก็สมบูรณ์ดีอยู่นะคะ มุมเกษตรก็สั่งมาปลูกสองต้นด้วยกันนะคะ อีกต้นหนึ่งอยู่อยู่อีกที่หนึ่งเขาแห้งไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอของเขาเนี่ยแตกยอดออกมาแล้วนะคะเนาะเป็นพันศูนย์สามสี่ที่มุมเกษตรสั่งมาต้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ตายแต่ว่ายอดเขากำลังจะโตเหมือนกำลังจะแตกนะคะเนาะมุมเกษตรก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอะโวคาโดเท่าไหร่นะคะ จึงไม่สามารถที่จะฟันธงได้ว่าใช่พันศูนย์สามสี่แท้หรือเปล่านะคะ ก็เอ่อเป็นกระแสเนาะก็ค่อนข้างที่จะกังวลนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุ้นตอนที่เขามีลูกกันนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อมูลหรือว่าเป็นเซียนอะโวคาโดนะคะ สามารถที่จะเข้ามาแบ่งปันข้อมูลได้นะ ว่าเป็นพันธุ์ศูนย์สามสี่จริงไหมนะคะ หรือว่าเป็นพันธุ์พื้นเมืองทั่วๆไปที่เขาเอาเอามาหลอกขายตามข้อมูลที่มุมเกษตรได้รับมาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีอีกเอ่อหลายๆท่านนะคะที่เขาให้ข้อมูลนะคะว่าบางทีเนี่ยเป็นอะโวคาโดศูนย์สามสี่จริงนะคะ แต่ว่าเป็นพันธุ์ที่เป็นต้นที่เขาเพาะเมล็ด แล้วก็เขาก็ตัดยอดของไอ้ต้นนี้เนี่ยมาเสียบนะคะ ซึ่งมุมเกษตรก็ไม่มีข้อมูลตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เขาเอ่อ ที่เขาไอ้ที่เสียบไอ้ต้นที่เขามาเสียบเนี่ยตายไปแล้วนะคะ แล้วก็โคนเขาเนี่ยเหมือนวันก่อนมุมเกษตรไปดูเหมือนเขาจะแตกยอดเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าต้นนั้นเนี่ยสภาพเป็นยังไงแล้วก็ใบเนี่ยเหมือนกับต้นนี้ไหมนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เอ่อมุมเกษตรสั่งมาปลูกในนามศูนย์สามสี่นะคะ แล้วก็ เขาก็ เขาก็เอ่อตายไปแล้วนะคะมุมเกษตรไม่ได้มาเช็คดูนะว่าตรงที่เขาเชื่อมเนี่ยเชื่อมจริงหรือเปล่านะคะ เสียดายตอนที่มุมเกษตรเอ่อมาเห็นเขา เขาตายใหม่ๆเนี่ยไม่ได้แกะเทปสีเขียวให้พวกเราดูเนาะว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มที่จะแตกใบใบใหม่ออกมานะคะ โอ้เจอแล้วนะคะนี่นะคะ ก็เป็นจุดที่เขาเอามาต่อนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะว่าภายในเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูนะคะ ว่าจุดนี้เนี่ยเขาเชื่อมยังไงนะคะ นี่ ถ้าพูดถึงจุดนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่เขาเสียบยอดมาจริงๆนะคะ เขาเสียบยอดมาจริง แต่ว่าเราต้องลุ้นดูนะคะว่ายอดที่เขามาเสียบเนี่ยใช่พันธุ์แท้ไหมนะคะ มุมเกษตรเดาว่าบางทีอาจจะเป็นการโจมตีทางการตลาดนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นเอ่อการหลอกขายจริงๆนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ส่วนมุมเกษตรเองเนี่ยก็ลุ้นดูตอนโตแล้วกันนะคะเนาะ ส่วนใครที่ไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อตามสวนหรือว่าเป็นสวนในไทยที่เขาเอาพันธุ์ศูนย์สามสี่มาขายจริงๆก็ได้นะคะ เท่าที่หาข้อมูลมาราคาต่อต้นอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะไปตามหาพันธุ์ศูนย์สามสี่จากสวนคนไทยได้นะคะ แต่ต้องดูดีๆว่าสวนนั้นเนี่ยเขาหลอกขายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าพันธุ์นี้เนี่ย หาค่อนข้างยากนะคะ ยังเป็นพันธุ์ที่ยัง เอ่อมีไม่ไม่เยอะในไทยนะคะเนาะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตต้น เอ่ออะโวคาโด ศูนย์สามสี่ ที่ซื้อมาปลูกแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงเพื่อนๆที่มีข้อมูลก็อย่าลืมแบ่งปันกันด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ซื้อมาปลูกแล้ว เจออะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งแบ่งปันกันได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ